สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับคูโบตาซิ่งจ้า และหัวหน้าจร๊ยสายโหด วันนี้จวดจวดค่ะ จวดตอนค่ำนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันไม่ได้ถ่ายมันร้อน อ่ะ สายโหดของเราค่ะ วันนี้ ก็น่าจะกลับบ้านค่ำหน่อย เดี๋ยว ขอที่ยืนก่อน โอ้โห เข้ายืนแบบนี้คอยดูนะ หัวหน้าจะไปแบบ ปั่นจรวดนะ <laughs> ทักทายค่ะ ทักทายไปถึง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะช้าๆ slow slow หน่อย ช่วงเปิดทางนี่เขาช่วงนี้เขาเรียกช่วงเปิดทาง ก็จะยาวไปเรื่อยๆ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ ดูอะสีรถก็สวย แสงก็สวย อะไรก็สวยไปหมดเลย ว้าว โอ้ไปเรื่อยแล้วค่ะ ไปเรื่อยแล้ว เปิดหน้าไปแล้วค่ะ ถ้าเปิดหน้าได้รอบหนึ่งแล้วหัวหน้าก็จะแบบ บินเอาเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่วิ่งนะ บินเอาเลยแหละค่ะ ไปเร็วเกินเนาะ FC เนาะ ถึงมุมแล้ว ก็น่าจะเหลือนาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ตรงนี้ค่ะ อ๋อก็ยาวลงไปถึงนู่น ก็คงจะค่ำหน่อยณตอนนี้ก็ประมาณ เวลาอยู่ที่5:30ค่ะทุกคนคะเวลา5:30แล้ว แต่ก็เวลาเท่านี้นะกำลังพอดี มันไม่ร้อนมากเนาะไปเรื่อยๆใจเย็นๆไป เพราะว่าเราไม่มีต่อแล้วค่ะ วันนี้น่าจะหยุดที่เจ้านี้เจ้าสุดท้าย วันนี้จัดไปแล้ว15 ไร่15 ไร่ตรงนี้อีกก็น่าจะ20ประมาณ20 20 ไร่ ถ้าบวกตรงนี้เพิ่มนะ น่าจะสัก 4 5ประมาณวันนี้ได้20 ไร่ค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วงเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นของการฤดูการเก็บเกี่ยว ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ข้าวยังสุกไล่ๆกันไป ถ้าท่านใดที่เขากลัวฝนเนาะเขาอยากเสร็จ เพราะว่าบางท่านก็มีภารกิจที่จะต้องไปต่อเนาะเขาก็จะเกี่ยวเร็วหน่อยเหมือนเจ้านี้ค่ะ แต่ข้าวเท่านี้กำลังเกี่ยว ถ้าเกิดเราเอาไว้กินน่ะกำลังพอดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเวลาตากไปเนาะมันก็จะ เม็ดมันจะใสสวยอ่ะอันนี้ฟังมาจากชาวนาที่ ท่านได้บอกไว้นะ เจ๊ผึ้งเลยบอกโอ้ยถ้าคิดเห็นข้าวมะลิใหม่สวยๆเนาะโอ้ย หุงแบบหุงเตาถ่านน่ะทุกคนใช่ไหมหุงเอาข้าวมะลิใหม่แล้วเรามาหุงเตาถ่านน่ะแล้วมันจะมีข้าวตังน่ะโอ้ยทุกคนค่ะโรยเกลือนิดนึงแซ่บบอกเลยว่าแซ่บค่ะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมใช่ไหมคะ FC ค่ะ เจ๊ผึ้งก็เมามอยไปนอกลืนน้ำลายไปโอ้ย FC จ๋าว่าไปละเนาะ <laughs> หัวหน้าวันนี้ก็ ค่ำมาแล้วยังไม่ได้ถอนเลย <laughs> ปลูกไว้แต่เอิงคือสิต้องถอนแต่ทุกย่ามแรงเนาะแม่นว่า FC จังสิละปลูกถอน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 ปลูกนั่นนะ จังไดจังได โอ้ยเมามอยไปทั่วแหละเจ๊ผึ้งก็ได้ เนาะ FC ก็ อัน ท่านใดก็อย่ารำคาญเด้อ <laughs> เสียงหัวโลเสียงเบาเสียงเมาม้อยนี่ก็ได้ วันนี้มาสองคันนะคะมีหัวหน้าจร๊ยและ น้องเล็กคูโบต้า ฉายานี้ FC ตั้งให้จ้าโอ้โหสายโหดของฉัน ว่านะ โอ้ เอาเสือลายเมียมาใส่อีกต่างหาก <laughs> เล็กคูโบต้าลงมาแล้วจ้า เมื่อกี้ไปถ่ายข้าวเอาข้าวไปปล่อยออกแล้วคนละอุ้มแล้วนะคะนี่ได้คนละอุ้มแล้ว แต่ข้าวเข้ารวงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ แต่มันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะ มาแล้ว อันนี้ก็ เล็กทะเลซ่า หรือเล็กคูโบต้า แล้วแต่ท่านใดจะสะดวกเรียกนะจ๊ะ วันนี้เห็นน้องได้หนูตัวหนึ่งนะทุกคนแต่หนูตัวไม่ใหญ่หรอก ได้หนูนะอยู่เด้อพี่น้องค่ะเมื่อวานเขากินผัดเผ็ดหนูเขาก็แซ่บแบบยั่วๆกันไปจ้ะอ้าวตามด่ากันไปแล้วจ้า นี่ ไปไหนไปกันค่ะสองคันนี่แหละค่ะไปไหนไปกันตามตูดกันไปเรื่อยๆเป็นยังไงก็สนุกสนานกันไป เวลา มีอะไรเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะสำหรับรถของเราเรืองแสงคูโบต้า1เรืองแสงคูโบต้า2โอ้ย ไปกับรถเกี่ยวนี่มีข้อดีนะคะมีข้อดี ในความโชคดีของเราคือเราจะได้กินต้มเป็ดต้มไก่ <laughs> บางเจ้าใจดีจริงนะ FC อันนี้คือ เราไม่ต้องขอนะเขาจะเตรียมไว้ให้เราเขาจะหาข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียวใหม่ให้เรากินเผื่อเขาไปได้ข้าวเหนียวใหม่มาเหมือนอย่างวันนี้เจ๊ผึ้งได้กินข้าวเหนียวใหม่โอ้ยหอมแซ่บบอกเลยมีกระติบก็ซัดหมดกระติบหนึ่งแหละจ้า แล้วก็ มีต้มไก่ต้มเป็ดอย่างนี้น่ะใช่เพราะฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะเขาก็จะต้มเป็ดต้มไก่อ่ะต้มเป็ดต้มไก่ให้เรากิน โอ้ยถึกใจเสมียนยังเจ๊ผึ้งมากเลยค่ะ <laughs> อ้าวเริ่มแล้วค่ะ จวดไปละจวดไปละโอ้ เอาเล็กเล็กเร็วเร็วเล็กเร็วเร็วเอาเล็กเร็วเร็วเล็กเร็วเร็ว เห็นบ่อันนี้คลิปพอตั้งแต่เจ๊พึ่งเปิดคลิปเด้อจนจะเสร็จคอยดูจะเสร็จรอบนี่หัวหน้าจะใช้เวลาไปสักเท่ากี่นาทีเด้อเอ้ยนี่แหละชมไปพร้อมๆกันนะ FC นะ นี่ หัวหน้าจร๊ยสายโหดของเรา โอ้ น้องเล็กได้หนึ่งรอบแล้วหัวหน้าตามมาติดๆแล้วค่ะอ้าวให้ไวให้ไวน้องเล็กให้ไวเล็กเร็ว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 เล็กเร็ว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 ลูกพี่มาแล้วลูกพี่มาแล้วเล็ก เออเอา แล่นกันเร็ว โอ้ ไปเลย ไปเลยไปเลย เอา ให้ไวเล็กให้ไวเล็กให้ไว โอ้ เอาหัวหน้าช่วยสิบสุดนาแล้ว เล็กเร็วเร็วเล็กเร็วเร็ว <laughs> โอ้ยสูเล่นจับกันติสู ฮะ โอ้ย พ่อน่ะ โอ้นั่น เอาปานนั่นแหละวะ วันเล็กเร็วเร็วเล็กเร็วเร็วไอ้สิตามท่านแล้วเล็กเร็ว วันวัน จังบ่จังบ่ เอาไว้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 เล็กเร็วเร็วไปตามดากท่านแล้วเด้อนั่นเงียดากแล้วเด้อ โอ้ยชักชาลีลาบ่ได้การแล้ว หัวหน้าจวดก่อนเด้หัวหน้านี่ก็ได้ พ่อนะ โอ้โอ้ <laughs> น้องเล็กไว้บ่ อันแค้นแล้วบัดห้านี่เกิดอาการสำลักแล้วค่ะ โอ้ย เอา น้องกำลังสำลักข้าวอยู่นะคะหัวหน้าก็จวดคอยเลยจ้ะวานแฟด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  ไป โอ้ นี่แหละท่านใดที่ชอบการทำงานของหัวหน้าจร๊ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเอ้ย กดแชร์ไม่พอกดกระดิ่ง กด subscribe กริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไม่พลาดการทำงานสไตล์แบบนี้นี่ของแต่จร๊ยนี่โอ้ ท่านใดอยากรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถคูโบต้านะคะว่าทำไมทำเร็วทำแรงฝากใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมา หาคำตอบให้ จะเป็นคนหาคำตอบกับหัวหน้าจร๊ยให้นะจ๊ะว่าทำไมถึงขับเร็วแรงแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ยอย่าถืออย่าซ่าเจ๊พึ่งเด้อทุกคน เมื่อนี้บ่ได้ว่าอีหยังดอกเพราะว่าย่ำบ่ายย่ำเสาแต่เสามาเมื่อยย้อนอย่างมันฮ้อนแดด พออากาศ แดดร่มลมตกแบบนี้เจ๊พึ่งก็ จะมีความรู้สึกแบบ เนาะเย็นๆแล้วน่าเรียบร้อยค่ะหนึ่งนาใช้เวลาไปประมาณ9 นาที เป็นจังใดล่ะพี่น้องเสร็จสาบแล้ว9 นาที โอ้ สายโหดของสัน คักอีหลีเด้พี่น้องกวน เอาไปอีกแล้วค่ะไปอีกแล้วไปบิ่งนี่ก็ไป เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลืดไปเรื่อยๆ ฟันนะ โอ้โหย นี่อ้าวไปตามเอารอบนี้ให้ลูกพี่เดินตามเล็กจะเป็นคน ตามตูดลูกพี่ไป เดี๋ยวน้องจะเป็นผู้ตามที่ดีใช่ไหมเล็กเนาะ โอ้ยจะมาให้ผมวิ่งนำหน้าลูกพี่มันไม่ทันหรอก นั่น เอาไป ขึ้นไปลืดไป นั่นละ เพราะผมกินเร็วเหมือนหัวหน้าไม่ได้ เออเพราะว่ารถผม มันแค้นไว้ <laughs> มันจุกเร็ว <laughs> เฮ้ยจะหาคำพูดแบบไหนมาฝาก FC ดอกเด้อ อ้าวนี่แหละค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วกันหน้านี่แหละค่ะหน้าสุดท้ายแล้วหัวหน้าจร๊ยเปิดหน้าไปแล้วอย่างเนียนๆไปเลยค่ะ สนุกสนานสุขสันต์เฮฮาไปนะคะสำหรับงานนี้ ส่วน ผู้ให้กำลังใจนะคะถือไม้คอยนู่นค่ะ เอ้ยมันก็สิจอบหนูแหละที่ว่าเพิ่นว่าตามไอ้อหย่างนะตามกันแท่หน้ามีหูหนูไปเด้ เอาลุ้นกันค่ะว่าสิได้หนูบ่ถ้าจังใดเดี๋ยวเจ๊ผึ้งสิมาถ่ายรูปส่ง FC ให้เห็นเด้อค่ะเด้อ bye bye ไป bye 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 ไปพร้อมๆกับบรรยากาศยามค่ำเย็นวันนี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะคะรักและคิดถึง FC ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ